เออวันนี้มาร่วมงานด้วยกัน
ที่มาร่วมงานเจอ
ค่ะ
เป็นไงบ้างได้เจอกันไหม
ไม่ได้เจอ ไม่รู้เหมือนกันว่ามา
อ๋อ
ค่ะใช่
แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าพี่เขามาหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เจมเจมมองกล้องเจมมอง เจมเจมมองกล้องมองกล้อง
ไม่รู้ ค่ะ ก็ไม่รู้ รู้แค่ รู้แค่ว่ามีมากับเนยเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพอดีสนิทกับพี่ที่เป็นเจ้าของงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้มีโอกาสเจอทักทายกันบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้เห็นหน้าเลย ค่ะ
แต่วันนี้เราพาคนของเรามาด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ ก็พี่เขาเพิ่งกลับมาจากอังกฤษไปดูบอลมา แล้วก็มานี่ค่ะ
พอเรารู้ว่างานนี้พี่อ้วนมาด้วยเราตกใจไหมคะ
ก็เมื่อกี้ตอนขึ้นไปบนเวทีได้ยินชื่อก็งง ๆ นิดหน่อย <chuckles> ค่ะ
อ่าฮะ ค่ะแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเอ่ยเจอหน้าเขาแล้วแบบ
เกร็งไหมอะไร
อึดอัดไหมอ่ะ
รู้สึกรู้สึกไง ก็ ก็ไม่อึดอัดนะคะ เพราะว่าแบบก็เฉย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
อ่าฮะ
แล้วกับหวานใจเราแบบโอเคไหมคะแบบมีนอยมีอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อ ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าแบบอะไรที่มันจบไปแล้ว ก็คือจบไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เออ ทุกคนก็ move on ไปแล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้คือแบบเราก็มาของเรา ก็ไม่ได้เกี่ยวกัน อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ลงมาจากเวทีแฟนเรามีถามไหมคะ
ฮะ เขาก็ถามบอกว่า "อ้าว ได้คุยกันหรือเปล่า?" อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือน่าจะนั่งคนละฝั่ง แจมไม่เห็นเลย ใช่
เขาออกอาการหึงเราไหมคะ
ไม่นะคะ คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็พี่เขาเป็นคนที่แบบ เออ เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบคุยกันตลอด อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขามา อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ได้บอก อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็เพิ่งมาเหมือนกัน อะไร อย่างงี้ก็งง
อ่าฮะ
ๆ กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่างานหน้าเรายังมีเจอต้องเจอทำทำงานกับพี่อ้วนอีกเราจะโอเคไหมอะ
ค่ะ ก็คือการทำงานมันก็คือในส่วนของเรื่องการทำงาน ก็ไม่เกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวหรืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือความเป็นจริงแล้วแจมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ คือคนในวงการมัน มันแคบ อะไรอย่างเงี้ย เออ จะ จะแบบ จะเลือกว่างานนี้เธอไปฉันไม่ไป มันก็ดูแบบแปลก ๆ ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือพี่อ้วนเขาก็บอกว่าแบบกลัวเรากับแฟนเราจะแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยถ้าเจอเราแบบยังไงบ้างคะ
อืม อืม ค่ะ ก็ ก็คือต่างคนต่างอยู่นะ เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะเรารู้สึกไงบ้างที่พี่อ้วนบอกว่าเออเหมือนกับว่าไม่พร้อมเจอแบบยังไม่ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่รู้เหมือน กัน อาจจะเป็นที่ว่าเขาอาจจะแบบเหมือนรู้สึกว่า กลัวแบบ กลัวแบบเรากับแฟนจะแบบมีปัญหาไหม หรืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ เพราะว่า นะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไร อย่างตัวแจม แจมก็เคลียร์ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันว่าเขากังวลว่าถ้าเกิดว่าเจอปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดสร้างปัญหาให้เราคู่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
อา
อันนี้ อันนี้อาจจะ อาจจะคิดมากไปเองหรือเปล่าไม่รู้
อา
ค่ะ
เรากลัวไหมว่ากลับไปแล้วจะมีปัญหากับแฟนอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวแจมก็แบบค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบก็อย่างที่บอกอะค่ะ คือต่างคนต่าง จริง ๆ เรื่องนี้มันนานมากแล้วนะ <chuckles> เออ ก็แบบทุกคนมันก็ต้องเดินไปในทางของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้แฟนเขามาด้วยใช่ไหมครับให้กำลังใจด้วย
ก็ ก็มา ไม่รู้ว่ามาเหมือนกัน คือจริง
อา
ๆ แล้วเขาเพิ่งลงเครื่องอยู่สนามบิน อะไรอย่างงี้
อา
ไม่คิดว่าจะแอบมา
นี่คือเหมือนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างงี้
เออเซอร์ไพรส์ ตกใจคือว่าคือว่าพี่เขาก็ คือว่ารู้จักสนิทกันกับพี่แอนเจ้าของงาน
อ่
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ คือรู้จักกันทั้งคู่ พี่เขาก็เลยมา
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวเรามาแล้วมาเจอพี่อ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่น่านะ ถ้าหนูไม่รู้เขาก็ไม่รู้ไหม เออ
อันนี้เหมือนเป็นเซอร์ไพรส์สองตู้มเลยไหมคะฝั่งนู้นก็มาของเราก็มาอะไรอย่างงี้
ก็ ก็มันก็ไม่ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แค่ เออ แบบตกใจนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่รู้ว่าแบบมางานเดียวกัน อะไรอย่างงี้ค่ะ
เราอยากจะพูดอะไรถึงพี่อ้วนไหมคะแบบเผื่อให้เขาสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบตอนนี้เขาเก็บ
ถึงขั้นไม่สบายใจเลยเหรอ
เออ
เอ่อ ก็ ก็ไม่มีอะไรค่ะ แบบตัวแจมก็สบาย ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราต่างคนต่างก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เจอทางที่ถูกที่ควรที่ใช่ของตัวเองแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรต้องคิดมากค่ะ เออ ค่ะ
เห็นนะ
แจมคะเห็นใส่แหวนด้านซ้าย
อ๋อ
<laughs> ก็ อ๋อ เป็นของขวัญวาเลนไทน์เฉย ๆ ค่ะ พอดีว่ามันคับ อะไรอย่างงี้ มันก็เลย มันต้องมาไซซ์นี้
เหรอ
ค่ะ
แหวนหมั้นหรือเปล่าหรือยังไงมีการจองไว้ก่อนหรือเปล่า
ไม่หมั้น ยัง เล
เออ
ยเออ ค่ะ
แล้วตอนอันนี้คือแหวนให้ใช่ไหมคะ
อยู่ในอันนี้คือแหวนที่
ใช่ค่ะ
เป็นของขวัญที่เขาให้
อะฮะ
อ๋อ พี่เขาให้วันวาเลนไทน์ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นแหวนแทนใจ
ก็มัน มันก็ปกตินะ เป็นแฟนให้แหวน
เออ
อะไรอย่างงี้
ตอนให้มีคุกเข่าแบบอะไรอย่างงี้เลยไหม
ไม่มี ๆเออ
เหรอมีคำมั่นสัญญาพูดกันอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ก็ก็ไม่มีอะไร พอดีมันแบบ เออ เป็นแบบ เป็นแบบวันครบรอบพอดี อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราใส่เราใส่ติดนิ้วไว้ตลอดเวลาป่ะแจม
ก็ ก็ใส่ตลอดนะเออ
ไหนโชว์โชว์ให้พี่ดูดูหน่อยดิ
ฮะ
โชว์หน่อย
ดูหน่อย
โชว์เหรอ
โชว์หน่อย
ไงโชว์โชว์แหวน
เขินอะ
อ่าโชว์แหวน
ข้างซ้าย
ไอ้อันนี้คือกี่กะรัตเอ่ย
ฮะ
กี่กะรัตคะ
ไม่รู้
เออไหนโชว์ให้หน่อยได้
ค่ะ
โชว์นิดนึงได้ไหม
จริงเหรอ เขิน
เหรอโชว์หน่อยโชว์หน่อยนิด
โชว์นิดนึง
<laughs> โอเค
หนึ่งเออเออนิด
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะพอแล้วนะ
หนึ่งเออ
เจ็ดหลักแปดหลักอะไรอย่างนี้เลยหรือ
เออแล้ว
เออ
เปล่าแจม
ก็ไม่หรอกค่ะ จริง ๆ มันก็สำคัญที่แบบความตั้งใจ อะไรอย่างงี้มากกว่า อืม
แล้วเราแลกแหวนให้กับพี่เขาไหมคะ
หนูนี่ไม่มีอะไร ให้เลย
เหรอ
เออ
อะฮะแล้วตอนให้เป็นไงบ้าง
ค่ะ
moment
เขินนะ
ตอนนั้น
ก็ตอนนั้นไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อะฮะ
เขาก็แบบไปเซอร์ไพรส์แบบว่าวาเลนไทน์ที่ญี่ปุ่น อะไรอย่างงี้
อ
ค่ะ
หวานขึ้นทุกวันไหมคะความรัก
า
<chuckles> ก็จริง ๆ อืม คือแจมคิดว่า คือพอเราเจอคนที่ เจอคนที่เข้ากับเราได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็ดูแบบลงตัวนะ อะไรอย่างงี้ ค่ะ
กับคนนี้นี่คือคุยเรื่องอนาคตไว้หรือยังคะกี่ปีแต่งอะไรอย่างงี้
<chuckles> ไอ้อนาคตแบบกี่ปีแต่งนี่คงเอาไว้อีกนานค่ะ ก็แจมยังเรียนไม่จบ เลย
<laughs>
ค่ะก็
ฝ่ายชายมีแยบๆบ้างไหมคะ
ก็จริง ๆ แล้วก็ตามปกติอะค่ะ คือเราก็คบกันไปเรื่อย ๆ ดูกันไปเรื่อย ๆ แล้วก็ได้เจอคุณพ่อคุณแม่บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรื่อย ๆ ค่ะ ใช่
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะแจม
ค่ะ ก็ที่บ้าน ที่บ้านค่อนข้างโอเคเลยค่ะ แต่ว่ากับคุณพ่ออาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาได้เจอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ากับคุณแม่ แล้วก็คุณยาย แล้วก็เนย น้องที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ เอ่อ เจอบ่อยแล้ว
แสดงว่าไม่แน่เรียนจบก็อาจจะแต่งนะ
ค่ะ คือจริง ๆ แล้วถ้าแจมแบบ คือถ้าเราคบใครเราก็อยากจะคบนาน ๆ อยากให้ เออ คนนั้นเป็นคนสุดท้ายทุกคนแหละนะ
เออ
เออ <laughs> ค่ะ
มีเคยนัดเจอคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายบ้างไหมคะ
ก็มีเจอกับครอบครัวของพี่เขาเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ไปเจออยู่บ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
โอเคนะ